ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับลูกคุงนะครับกับรายการลูก้าเกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Goat Simulator นะครับ เป็นเกมแพะเกรียนๆนะครับ เราไป เล่นกันเลยดีกว่า ไปเลย โอ้ไปดีโอ้โห ไปเล่นกันเลย นี่มันกระตุกอ่ะ โอ้เชื่อโอ้ยนี่ครับแพะ เสียงอะไรดัง ไปเล่นเนี่ยครับเอากระตุก อุ้ยโอ้โหโหดร้ายครับพลัง ชุดอ๋อนี่เป็นที่โชว์กายกรรมของแพะนะครับ เฮ้ยชุบ เหี้ยเป็นที่อะไรวะ เฮ้ยตรงนั้นมีเพื่อน ไปดู โอ้เพื่อนกู เฮ้ยตรงนี้มีคน พี่ทำไมพูดด้วยนะ เฮ้ยพี่ทำไมพี่ อุ้ยพี่ขอโทษมันกระตุก เฮ้ยเกรียนว่ะ เฮ้ยนี่ไกลๆนะชุบ เฮ้ยนี่ ที่โชว์กายกรรมของแพะ เฮ้ย เกรียนว่ะ แพะตาย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมเกิดขึ้น ไปเลยครับไหนหา เฮ้ยจนรัก พี่สาวมีฮาคิก็ไม่บอก พี่สาวทำไงครับ ถามว่าทำอะไรอยู่ เป็นลม